Hello student. สวัสดีค่ะ student ยินดีต้อนรับสู่การเรียนออนไลน์วิชาคณิตศาสตร์ ถ้า student พร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ และเรามาเรียนรู้คำศัพท์กันค่ะ Vocabulary Number one cone cone แปลว่า กรวย Student อย่าลืมพูดไปพร้อมๆกับ Teacher ด้วยนะคะ Number two sphere sphere แปลว่า ทรงกลม Number three cylinder cylinder แปลว่า ทรงกระบอก และต่อไปเราจะมาเริ่มทำลับสมองกันค่ะ Student กดเริ่มได้เลยค่ะ ลับสมอง number one ยี่สิบ ลบ หก เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม twenty minus six equal box ยี่สิบ ลบ หก ได้เท่าไหร่คะ ได้เท่ากับ สิบสี่ ค่ะ เก่งมากค่ะ Number two ช่องสี่เหลี่ยม ลบ สิบสาม เท่ากับ สอง box minus thirteen equal two อะไรนะ ลบ สิบสาม เท่ากับ สอง อะไรคะ สิบห้า นั่นเอง เก่งมากค่ะ Number three สิบเก้า ลบช่องสี่เหลี่ยมเท่ากับ เจ็ด nineteen minus box equal seven สิบเก้า ลบอะไรนะ ลบ สิบสอง ค่ะ และเนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่อง สิ่งของรอบตัวกับทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ทรงกลม ทรงกระบอก และกรวย รูปแรกก็คือ ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากค่ะ และนี่คือตัวอย่างทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากค่ะ เราไปดูสิ่งของรอบตัวกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างที่คล้ายกับทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก และนี่ก็คือตัวอย่างที่ teacher นำมาให้ดูนะคะ เห็นไหมคะว่ามีรูปร่างคล้ายกับทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเลยค่ะ รูปแรกคือตู้ รูปต่อไปคือกล่องชอล์ก และรูปสุดท้ายคือกล่องใส่ดินสอค่ะ ยังมีสิ่งของอีกมากมายเลยนะคะ student ที่มีรูปร่างคล้ายกับทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากค่ะ student ลองสังเกตในบ้านของตัวเองดูนะคะว่ามีอะไรบ้างที่คล้ายกับทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ต่อไปค่ะ ทรงกลม ทรงกลมมีรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะ และนี่ก็คือสิ่งของที่มีรูปร่างคล้ายกับทรงกลมค่ะ รูปแรกคือลูกแก้ว เป็นกลมๆเห็นไหมคะ ต่อไปลูกฟุตบอล และรูปสุดท้ายคือรูปแผนที่ลูกโลก ยังมีของมากมายเหมือนกันนะคะ ที่มีรูปร่างแบบทรงกลม ลองสังเกตดูนะคะ ต่อไปค่ะ ทรงกระบอก รูปร่างหน้าตาของทรงกระบอกเป็นแบบนี้เลยนะคะ ไปดูตัวอย่างกันนะคะ และนี่คือสิ่งของที่มีรูปร่างคล้ายกับทรงกระบอกค่ะ รูปแรกเป็นกระปุกออมสิน รูปต่อไปคือกระบอกใส่น้ำ และรูปสุดท้ายคือกล่องใส่อาหาร ต่อไปค่ะ กรวย กรวยจะมีรูปร่างแบบนี้นะคะ และนี่คือสิ่งของที่คล้ายกับกรวยค่ะ รูปแรกคือรูปหมวกปีใหม่ค่ะ เห็นไหมคะว่าคล้ายกันเลย รูปต่อไปค่ะคือรูปโคลนไอศครีมค่ะ ที่เขาเอาไว้ใส่ไอศครีมไงคะ เด็กๆน่าจะเคยรับประทานกันทุกคนนะ ต่อไปค่ะ รูปแก้วน้ำกระดาษค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เนื้อหาในวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เรามาดูสิ่งที่เราได้เรียนรู้กันค่ะ Student เปิดไปหนังสือคณิตศาสตร์หน้าที่ สามสิบสอง เพื่อทำการวงวาดหรือไฮไลท์ได้เลยค่ะ สิ่งที่เราได้เรียนรู้กันในวันนี้ก็คือ สิ่งของบางชนิดมีลักษณะคล้ายทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก เช่น กล่องชอล์ก สิ่งของบางชนิดมีลักษณะคล้ายทรงกลม เช่น ลูกบอล สิ่งของบางชนิดมีลักษณะคล้ายทรงกระบอก เช่น กระป๋องนม สิ่งของบางชนิดมีลักษณะคล้ายกรวย เช่น หมวกปีใหม่ค่ะ เรามาไฮไลท์คำสำคัญกันเลยตอนนี้ teacher ก็ไฮไลท์คำสำคัญเสร็จแล้วนะคะ Student จะไฮไลท์ตาม teacher ก็ได้นะคะ แล้ววันนี้ teacher ก็มีแบบฝึกหัดให้ Student ได้ทำกันด้วยค่ะ แบบฝึกหัดจะอยู่ในหนังสือวิชาคณิตศาสตร์เล่มที่สองนะคะ หน้า สิบหก ถึงหน้า สิบแปด ค่ะ นี่คือหน้าตาของแบบฝึกหัดเราค่ะ ไปเริ่มทำกันเลย เราจะเริ่มทำที่หน้า สิบหก ก่อนนะคะ คำสั่งเขาบอกว่า เขียนวงล้อมรอบสิ่งของที่มีลักษณะคล้ายทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ทรงกลม ทรงกระบอก กรวย เรามาเริ่มที่ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากกันก่อนค่ะ Student สังเกตสิคะว่า อะไรนะที่คล้ายกับทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก อะไรคะ กระเป๋าเดินทางนั่นเอง ต่อไปค่ะ ทรงกลม ไหนคะที่มีรูปร่างแบบทรงกลมเลย ส้มนั่นเองค่ะ ต่อไปทรงกระบอก อันไหนคะ กระบอกน้ำ และสุดท้ายค่ะ กรวย อันไหนคะที่มีรูปร่างคล้ายกับกรวย ดีค่ะ ยากไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อ่ะ เปิดหน้าถัดไปเลยค่ะ เปิดหน้า สิบเจ็ด กันทุกคนแล้วนะคะ คำสั่งบอกว่า เขียนวงล้อมรอบสิ่งของที่มีลักษณะแตกต่างจากพวก ทีนี้ student ต้องสังเกตแล้วล่ะค่ะว่าอะไรที่แตกต่างจากพวก เริ่มที่ข้อแรกด้านบนก่อนนะคะ อ่า เริ่มสังเกตเลยค่ะว่าอะไรหน้าที่มีรูปทรงไม่เหมือนเพื่อน อันไหนคะ อันไหนคะที่แตกต่างจากพวก แก้วน้ำนั่นเอง เห็นไหมคะว่ารูปอื่นๆเนี่ยเขามีรูปทรงคล้ายกับรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก แต่มีแก้วน้ำอันเดียวที่มีรูปทรงคล้ายกับทรงกระบอกค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สอง สังเกตเลยค่ะ อะไรคะที่แตกต่างจากพวก ตู้เย็นนั่นเองค่ะ เพราะว่ารูปอื่นๆเนี่ยเขามีรูปร่างคล้ายกับทรงกลมหมดเลยใช่ไหมคะ แค่ตู้เย็นอย่างเดียวที่มีรูปร่างคล้ายกับทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากค่ะ ข้อสามค่ะ สังเกตเลยค่ะ อันไหนนะที่แตกต่างจากพวก อันไหนคะ กล่องของขวัญค่ะ เพราะว่ารูปอื่นๆเนี่ยเขามีรูปร่างคล้ายกับทรงกระบอกใช่ไหมคะ แต่ว่ากล่องของขวัญเนี่ยมีรูปร่างคล้ายกับทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากค่ะ ต่อไปข้อสี่ สังเกตเลยนะคะ อันไหนคะ โคนไอศกรีมนั่นเอง เพราะว่ารูปอื่นๆมีลักษณะคล้ายกับทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากค่ะ แต่ว่าโคนไอศกรีมมีรูปร่างคล้ายกับกรวย ต่อไปหน้าสุดท้ายค่ะ เปิดไปที่หน้า สิบแปด เลยค่ะ คำสั่งบอกว่าเติมคำตอบ ให้ student สังเกตที่ภาพนี้นะคะ แล้วเราจะไปเติมคำตอบกันค่ะ เริ่มที่ข้อแรก สิ่งของที่มีลักษณะคล้ายทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากมีกี่รูป student สังเกตได้เลยค่ะ มีกี่รูปคะ มีทั้งหมด สามรูปนั่นเองค่ะ เอ๊ะ รูปไหนบ้างนะ ตู้ด้านหลังของเด็กผู้หญิงค่ะ แล้วก็กล่องสีชมพู แล้วก็กล่องสีที่วางอยู่บนโต๊ะค่ะ ต่อไปสิ่งของที่มีลักษณะคล้ายทรงกระบอกมีกี่รูป ทรงกระบอกมีกี่รูปนะ ลองนับดูสิคะ มีทั้งหมด ห้ารูปนั่นเองค่ะ เอ๊ะ มีอะไรบ้างนะ เห็นไหมคะ แจกันใส่ดอกไม้ที่มีรูปร่างคล้ายทรงกระบอก แล้วก็ขวดสีที่มีสามขวด แล้วก็โซฟาค่ะ เห็นไหมคะ โซฟาสีเขียวๆ ใช่แล้วค่ะ ต่อไปสิ่งของที่มีลักษณะคล้ายทรงกลมมีกี่รูป ทรงกลมค่ะ มีสองรูปนั่นเอง อันไหนบ้างนะ ก็คือรูปแผนที่ลูกโลก แล้วก็วงกลมที่วางอยู่ข้างโซฟาค่ะ ต่อไปสิ่งของที่มีลักษณะคล้ายกรวย มีกี่รูปคะ มีสองรูปค่ะ รูปไหนบ้างคะ รูปโคมไฟด้านบน แล้วก็รูปหมวกปีใหม่ที่วางอยู่บนเก้าอี้นั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ แบบฝึกหัดในวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ก่อนจากกันวันนี้ teacher ขอฝากให้ student ดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของตนเองให้แข็งแรงนะคะ เวลาออกไปข้างนอกอย่าลืมสวมใส่แมสและล้างเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆด้วยนะคะ ด้วยความเป็นห่วงจาก teacher ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ